กลับเข้าสู่รายการสวัสดีคุณบ้านในช่วงที่สองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาคุยกันต่อค่ะ เกริ่นไปแล้วนะว่าเป็นเรื่องของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์
อืม
และฟลูออเรสเซนต์มันจะต่างกับหลอดไฟอย่างอื่นมันจะมีผลกระทบกับบ้านยังไงคะอาจารย์
เอาได้ให้ความรู้ท่านผู้ชมและน้องมีนนิดนึงนะครับในเรื่องของหลอดไฟปกติโดยทั่วไปนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเรื่องของไฟเนี่ยอยู่ในบ้านของเราเนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ฟลูออเรสเซนต์
ค่ะ อืม
ฟลูออเรสเซนต์ก็คือไอ้พวกหลอดที่เป็นแสงสีขาว
ค่ะ
เป็นพวกหลอดตะเกียบหลอดประหยัดไฟอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งที่เขาชื่อฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของตัว กรรมวิธีในการผลิตดวงโคมผลิตหลอดไฟแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมีกรรมวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะฮะหลอดฟลูออเรสเซนต์นะหรือว่าหลอดนีออนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือ
คือ
ประหยัดไฟ
อ๋อ
ประหยัดไฟนะฮะ
ที่บ้านหนูใช้อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ่าไม่แน่จองไปดูนะฮะ
เอ้ยแต่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งบ้านเลยนะน่าจะเอ่อน่าน่าจะประหยัดไฟค่ะ
เป็นหลอดหลอดผอมหลอดประหยัดไฟพวกนี้ แต่ข้อเสียของมันก็คืออะไรฮะท่านผู้ชมฮะหลอดพวกนี้ค่าสีของมันเนี่ยค่าสีคือค่าที่แบบโอ้มันเป็นศัพท์เทคนิคมากเลยคือเอาเป็นว่าสีสีของไฟเนี่ย
ค่ะ
มันดูแล้วมันไม่ค่อยสวยก็แล้วกันนะพูดให้เข้าใจง่าย
เอ้ยจริงแต่ว่าหลอดที่หนูซื้อเงี้ยแบบเขามีเขามีให้เลือกด้วยนะแบบเป็น cool white warm white
ๆอืม อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของค่าสีต่างๆที่ที่มันจะต้องเลือกให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับกับการใช้สอยหรือการใช้งานในพื้นที่นั้นๆเพราะอย่างหน้าน้องมีสวยๆแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าลองไปเอาไฟคูไว้มาจับเนี่ยบางทีก็อาจจะกลายเป็นหน้าซีดๆได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าขับด้วยสีคูไว้เนี่ยจะทำให้หน้าของเธอเนี่ยดูแบบโอ้โหเปล่งปลั่งเป็นประกายขึ้นมาทันทีนี่เป็นเรื่องของสีของแสงและท่านผู้ชมอันเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัด
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ อาจารย์อาจารย์กำลังบอกให้หลอกตัวเอง
เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของพวกร้านอาหารหรือพวกการออกแบบพวกโชว์รูมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อ่า ใช่มันจะมีหลอดไฟสำหรับแบบว่าในตู้โชว์
นั่นแหละ อันนั้นจะเป็นหลอดไฟอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะเรียกกันง่ายๆว่าหลอดไส้
อืม ค่ะ
หลอดไส้หรือหลอด incandescent นะแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ใช้กันอยู่มากมายในปัจจุบันก็คือหลอดฮาโลเจนนั่นเอง
อืม ค่ะ
แต่ข้อเสียของหลอดเหล่านี้ก็คือคือมันคือมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันคือให้สีสวยให้ค่าสีที่ใกล้เคียงความจริงอะไรต่างๆนี้แต่ประเด็นก็คือราคาแพง
ค่ะ อ่า
ประเด็นที่สองไม่ประหยัดพลังงาน
โอ้โห
ประเด็นที่สาม ดูแลรักษาลำบากเพราะว่ามันพังง่ายมันเสียง่ายหลอดมันขาดง่าย
มัน มันมีอะไรดีบ้างคะเนี่ย
สีสวยไง
แค่สีสวย
แค่สีสวย
คือยอมแค่นั้นจริง
แต่แต่เราก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่เป็นบางจุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกใช้ไฟดวงโคมต่างๆก็ต้องมีความเข้าใจด้วยนะว่า
อืม
ไอตัวดวงโคมแบบนี้หลอดไฟแบบนี้เนี่ยมันมีความเหมาะสมในการใช้งานตรงไหนอย่างไรนะครับและประเด็นสำคัญก็คือพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะให้ความแสงสว่างเป็น
ค่ะ ค่ะ
plain plain เป็น plain plain ก็คือให้ในจุดทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกไฟแบบจุดเน้นอะไรต่างๆนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้พวกหลอดฮาโลเจน
อืม อืม ค่ะ
หรือหลอดไส้เอามาใช้มากกว่า แต่เดี๋ยวนี้นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของหลอดไฟเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาในตัวหลอด แอล อี ดี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มันก็เลยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเริ่มมีทางเลือกในการใช้งานหลอดไฟต่างๆ
อืม
ให้มีสีสันให้มีความสวยงาม
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้น
อืมแต่จริงต้องบอกว่าในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้
นะครับ อืม เหมือนกัน
สีเดียวแบบเดียวกันหมด
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้จริงเลยนะฮะเพราะว่าคือถ้าเราไปใช้สีเดียวกันทั้งหมดนี้มันจะดูแบบแปลกๆเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ อืม
และยิ่งถ้าเกิดว่าใช้ฟลูออเรสเซนต์ซึ่งอาจจะมีข้อดีหลายประการเนี่ย แต่บ้านมันจะไม่ค่อยสวยอะ่ะ
อืม
เพราะมันจะดูแบบโล้นๆหลอกๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
เนาะ จริงๆแสงไฟเนี่ยมันก็จะมีผลส่งไปถึงสีทาบ้านด้วย
ครับ ใช่นะ ก็ต้องให้มันมีความคือเรียกว่าโทนสีของแสงกับสีที่เราทาบ้านเนี่ยมันก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกัน
นะ ค่ะ เนาะพอมันเปิดมาแล้วมันส่องไปที่กำแพงกำแพงเราเป็นสีอะไรมันก็จะแบบประกายออกสีนั้นออกมาด้วย
อ่า มันมันควรจะส่งเสริมกันไม่ใช่ขัดแย้งกัน
เอาเราหนูทำไฟสีเหลืองกำแพงห้องหนูสีสีเขียวเงี้ย
จะเอาอย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วผมยังพูดเลยไปถึงพวกไฟที่เอาไว้ส่องตามในสวนตามทางเดิน
ค่ะ อ่า
ภายนอกบ้านด้วยนะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ที่เป็นลักษณะของพวกสีโทนโทนสีอุ่นๆนะครับเป็นพวก
ค่ะ
warm white เป็นหลักนะฮะหรือบางทีเดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้
อ่า
แอล อี ดี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็จะให้สีสันของแสงที่มีความแตกต่างไป
ค่ะ
แต่ก็มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สำหรับเรื่องของไฟเลือกผิดก็ไม่ได้คิดจนตัวตายขนาดนั้นนะคะแค่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นั่นเอง
ถูกต้องนะฮะ
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะคะ
เปลี่ยนใหม่นะฮะก็ก็เลือกให้เหมาะสมเลือกให้สอดคล้องกับการความต้องการการใช้งานนะครับ
อืม ค่ะอ่ะเรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่องของผ้าม่าน
โอ้ผ้าม่านนี้น้องมีนคงมีประสบการณ์มาช่วยแชร์ได้เยอะเลย
ผ้าม่านมานี่นึกนึกของนึกนึกถึงหน้านายจ๋ามาเลยนะ
ผมนึกถึงอบังแถวพาหุรัตน์นะตรงข้ามโรงเรียนเก่าผมเลยนะฮะ
โอ้เนาะจะชอบมาขายแล้วก็เวลาไปเดินงานพวกแบบงานเฟอร์นิเจอร์งานอะไรเขาก็จะมีซุ้มที่เป็นพวกผ้าม่านมานายจ๋าอะไรอย่างนี้เต็ม
ครับ นายจ๋าทำไมต้องเรียกว่านายจ๋านะ
ก็ไม่รู้ดิพอแขกๆกันจะเหมือนแบบนายจ๋าเออ
อีนี่นายจ๋าอีนี่นายจ๋าแล้วเขาพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ไม่จริงมั้งไม่จริงก็เรียก
ไม่จริงใช่ไหม ผมผมอ่านจากหนังสือพลนิกรกิมหงวนนะว่านายจ๋านายจ๋า
เหรอคะ เออก็ก็ไม่เห็นว่าเขาเรียกนะมีแต่เราก็เนี่ยแหละเรียกเขากันเองนะคะอ่ะพูดถึงในเรื่องของผ้าม่านก่อนดีกว่าเดี๋ยวมินช่วยแชร์แต่ว่าให้อาจารย์เกริ่นก่อนดีกว่าเลือกผ้าม่านผิดจะคิดจนตัวตายยังไงคะ
ครับ อืม ผ้าม่านเป็นอีกจนแต่ผ้าม่านนะฮะก็เป็นอุปกรณ์อันหนึ่งนะฮะที่เอามาช่วยนะครับมีหน้าที่หลายอย่างเลยนะ
ค่ะ
มีอย่างอย่างอันแรกเลยนะฮะที่เป็นเป็นการใช้งานอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการสร้างความเป็นส่วนตัว
ค่ะ อืม
หรือ privacy ปิดบัง สายตาที่ไม่พึงประสงค์จากคนรอบข้างอ่าหรือน้องมินชอบโชว์
ค่ะ อ๋อเหรอ ก็ไม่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 
<laughs> เดี๋ยวนี้นะฮะในเรื่องของการออกแบบบ้านนะฮะ หน้าต่างกระจกผนังกระจกอะไรต่างๆนี้มักจะมาคู่กันโดยเฉพาะยิ่งพวกบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ กระจกจะเยอะ
กระจกจะเยอะกระจกเยอะอะไรตามมาประเด็นแรกแสงตามมา
อืม ค่ะ
ก็แสงก็เข้ามาเยอะแสงตามมาอะไรตามมาต่อมาความร้อนก็ตามมาอะไรตามมาต่อมาก็เป็นในเรื่องของพวกบรรดาอะไรที่เราไม่ค่อยอยากให้เขาเห็นน่ะ
อืม
เพื่อนบงเพื่อนบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะมาดูเห็น
อืม อืม เอ๊ะทำอะไรอยู่อ่ะเออ
ถนัดชัดเจนเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างแต่ว่าพอเปิดเยอะเปิดโล่ง
ค่ะ
แน่นอนเราก็เห็นวิวเห็นทิวทัศน์อะไรคือมันก็มีข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเลือกปิดและเลือกเปิดให้สอดคล้องเหมาะสมกับพฤติกรรมกับการใช้งานของเราด้วย
อ่า ค่ะ
คือห้องนอนจะไปเปิดโล่งโจ้ง
อืม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะเราก็รู้สึกเราอยากเป็นส่วนตัวบางทีเรา
ค่ะ
เพิ่งออกมาจากห้องอาบน้ำอะไรอย่างนี้เราก็จะเปลี่ยนพ่งเปลี่ยนผ้า
เออปิดนิดนึงไหม
นะอะไรเนี่ยถ้าแต่ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนชอบโชว์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ยินดีเลยก็ไม่ต้องติดผ้าม่านก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ผมว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นนี่เยอะมากเลยแล้วก็มีเพื่อนฝูงหลายคนเลยนะคือโอ้โหทำบ้านกระจกนะคือเห็นใน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
perspective นะแล้วก็ดูรูปถ่ายอะไรต่างๆนี้โอ้โหสวยเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า แล้วพอจริง
เห็น พอจริงๆนะมันก็ต้องติดม่านทึบเต็มไปหมดเลยเพราะมันไม่สามารถเปิดโล่งโจ้งได้ขนาดนั้นจริงๆเพราะว่ามันมันขัดกับพฤติกรรมการใช้งานนะครับ
ๆอ่า ใช่แล้วค่ะสำหรับในเรื่องนี้เองต้องบอกว่ามินโดนประเด็นนี้
อ่าเป็นยังไง
อ่ามีมาแชร์กันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยติดม่านกะว่าจะซื้อม่านสำเร็จรูปก็ได้
ครับครับ
รู้สึกว่าเออวัดไปแล้วขนาดมันก็พอดี
อืม
แต่ว่าพอมาติดจริงๆแต่ว่าไม่ได้ซื้อทางบ้านนะซื้อแค่ตรงในส่วนของห้องนอน
ครับ
พอมาติดจริงๆแล้วมันไม่พอดีนะคะ
อืม
คือเหมือนความยาวที่วัดไปอย่างแบบเป็นม่าน
ฮะ
รูดๆแบบเนี้ย คือมันต้องเหลือพื้นที่เยอะพอสมควรที่แบบ ทิ้งระยะให้มันแบบมีที่รูดแล้วมันเหลือเนื้อที่
อ่าไว้ที่เก็บม่านอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่แบบเหมือนพอลากมาแล้วมันจะแบบตึงพอดีไปนิดนึงเออมันก็จะแบบไม่มีส่วนอ่าไม่พลิ้ว
อื ม มันไม่สวยไง คือมันจะต้องมีหย่อนหย่อนนิดนึงแล้วก็มีการทิ้งชายม่านที่พื้นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ่า ใช่แต่พอไม่ใช่ห้องนอนชั้นล่างค่ะไปให้ อ่าร้านมาติด
ครับ
ก็รู้สึกว่าทิ้งผ้าตรงนี้เยอะมากคือพลิ้วเกิน
<laughs> คือเรียกได้ว่าไม่ได้มีความพอดีว่างั้นเนอะ
อ่าแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าโอ้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการที่มาวัดไซส์หน้างานนะครับแล้วก็ค่อยมาตัดเย็บเป็นผ้าม่านทีนี้ก็เป็น
ค่ะ เนาะแล้วก็แบบ
เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาจะทราบนะครับว่าไอ้ระยะหน้าต่างหรือว่าประตูหรือว่าช่องเปิดที่เราเนี่ยอ่ะเมตรนึงเนี่ยเขาควรจะใช้ระยะผ้าประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะใช่ใช่ อ่า อ่า ถูกต้องอันนี้ก็ไม่ถึงขนาดคิดจนตัวตายแต่ก็คิดว่าเอ้ยเสียดายอะซื้อมาแล้วใช่แต่ก็คงคงก็ใช้ไปก่อนสักสองสามปีค่อยเปลี่ยนให้มันดูคุ้มค่านิดนึง
ครับ สวยน้อยไปนิดนึงนะฮะ ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผ้าม่านน้องมินอันนี้ผมก็เจอกับตัวเองเหมือนกันที่คอนโดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากคือเพราะเราเราเราในฐานะที่เราเป็นสถาปนิกเราก็ไม่ได้ค่อยให้ความสนใจกับส่วนการตกแต่งที่เป็นรายละเอียดอะไรมากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาใช้งานจริงๆเนี่ยพบปัญหา
ว่า
คือแน่นอนผมติดม่านหมดเพราะว่าก็ในส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องนอนเนี่ยก็มีการติดม่าน
ค่ะ อืม
แต่พอในส่วนห้องนอนเนี่ยเราก็ดันไปเลือกใช้ผ้าม่านที่เป็นม่านชั้นเดียว ผ้าชั้นเดียว
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับข้างนอก แต่ข้างนอกไม่เป็นไรเพราะห้องนั่งเล่น
ค่ะ
ห้องทานข้าวอะไรต่างๆนี้ก็มีคือปิดแล้วแสงมันยังเข้าบ้างก็คงไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือในส่วนที่เป็นห้องนอน
อืม
คือมันปิดแล้วมันไม่สามารถกรองแสงได้
ค่ะ
คือ โอ้
ร้อนเลย
หน้าร้อนนี่ก็หกโมงเช้าต้องตื่นแล้วเพราะว่าแสงมันส่องเข้ามาเต็มที่เลย
โอ้โห
ก็ต้องไปเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ เอาเป็นแบบทึบๆเหมือนในโรงแรมที่มันเหมือนเป็นสกรีนสองชั้น
ค่ะ สองชั้นแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีม่านที่มี ยู วี มันจะเป็นผ้าลื่นๆอยู่ข้างหลัง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบปิดทึบก็คือมืด
ลายตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อันนี้ผมก็ได้นอนได้อย่างมีความสุขเพิ่มมากขึ้น
อืม
แต่ปัจจุบันก็ยังตื่นเร็วเหมือนเดิม
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเริ่มแก่ฮะ
อ๋อ ตื่นตามวัย
อืม
เล่นตัวเองเสร็จเรียบร้อย
<laughs> นะ
ฝากอีกนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของม่าน
ครับ
คือมันจะมีม่านที่ทั้งแบบรูดแบบนี้แล้วก็แบบชัก
อืม
อ่ายังไงก็เลือกเอาดีๆ ให้มันเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่เพราะอย่างที่บ้านเนี่ยตอนแรกติดม่านรูดแบบนี้ในห้องของแม่
อ่า ครับ
แล้วพอมีติดม่านชักแบบนี้เหมือนกันในพื้นที่อื่น
อืม
พอมาจริงๆแล้วค่ะ แม่บอกว่าอุ๊ยเนี่ยน่าจะติดแบบม่านชักๆแบบนี้ใน
สวยดี
ห้องนอนเนาะเออดูมันแบบเรียบๆด
อืม เขาเรียกว่า Roman curtain
ี อ
Roman curtain นี่เป็นรูดไปแล้วก็ค่อยใช้เจรชัด
ื ม
แต่อันนี้มันจะเก็บฝุ่นเยอะเหมือนกันน้องมีน
เออ อืมเหรอคะ
เพราะว่ามันจะมีการซ้อนทับของไอ้ตัวผ้าม่านแล้ว
อ๋อตอนนี้มันแบบมันก็ไม่ได้หลายแบบไม่ได้ทับเยอะมันแค่แบบเหมือนแบบเป็นชักๆขึ้นไปอืมยังไงก็ไปเดินดูก่อนก็ได้
อืม ครับ
อยากจะบอกว่าตอนที่ติดที่ที่บ้านเนี่ย มีคนข้างบ้านเดินมาขอดู บอกว่าโทรไปหาเฮียเฮียบอกว่าเนี่ยบ้านนี้ติดอยู่
สวยดี
เข้ามาดู
อืมเขามาดูเธอหรือเปล่า
เออไม่ใช่เขามาดูม่าน ว่าแบบเออชอบแบบไหน
อืม
อ่ะฝากกันเอาไว้นะคะ
กลายเป็นโชว์รูมม่านไปแล้วนะฮะ
เนาะในเรื่องของม่านนั่นเองค่ะ ช่วงหน้ายังมีอีกสองประเด็นให้ติดตามใช่แล้วค่ะ
สองเรื่องสุดท้ายนะครับ
ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ